พ่อ
ไม่ใช่ทองแท้แล้วเนี่ย
วันนี้วันที่8นะคะ
ทอง ทองปลอมทองปลอม
ธันวาคมพ.ศ. 2568เนาะ พ่อก็ให้พระนี่ พ่อให้พระ พระอะไรวะเนี่ย
หลวงพ่อเงิน
หลวงพ่อเงิน เนี่ยขอ
รวยเงินรวยทอง
หลวงพ่อเงิน วัดบางคลาน เบอร์โพทะเล พิจิตรเป็นบ่า
อ๋อวัดของท่านเลยล่ะ ที่เกิดเรื่องกันนี่แหละ
โอ้เดี๋ยวนี้ก็ใส่ดีตัวเนี่ย มีนาฬิกานี่ไงพ่อมันชื่ออะไรดูสิ
โอ้จะไปหาอวดเขาด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่ชื่ออะไร อย่าไปอวดใครเราดูของเราเนี่ยเอาไว้ดู ยามีชีวิตกับอะไรอะ
ชีวิต
เซ
เซอร์วิส
วิสนะเครื่องอัตโนมัติ
เครื่องอัตโนมัติ
25 มณี
25 อั
อัญญมณี
นมณี
อัญญมันอัน
อั นมณี
เนี่ย ชีวิตชีวิต
ชีวิต
เซวิต
เครื่องชีวิต
เซวิต เช เชวิส
เซอร์
เซอ
ซอเออเซอร์วิส
เซวิตเซวิต
เครื่องอัตโนมัติ25อัตมณี
มณี
อัตมณี
มณี
เนี่ย
อยู่ที่หน้า
สเตวิท ทำด้วยสเตวิทโอ้สเตวิทนี่
กระจก หน้ากระจก ห
นาฬิกาดี
น้ากระจกไม่มีเลยรอยเลยนะ
โอ้หน้ากระจกมีอะไรแน่นอน
ของเขาก็ใส่ดีนะไอ้นั่นให้อ่ะก็ใส่ดี
ได้ไปทำบุญ โดนว่าไม่ได้ใส่แล้วเพราะว่าใส่
ไปทำอะไรไปทำเนี่ยทำนี่ใส่จะไอ้นั่น
เอ๊ะเปลืองตรงนี้ไปได้
เดี๋ยวเขาก็ไม่ละคนเขาแหงนมาดูโอ้ย แหงนมาดูนะ มันไม่ใช่อ่ะเข้าใจเปล่า มาดูที่
นาฬิกาขี้ นาฬิกาขี้เหร่ไง โถ่กระจอก
ก็ชอบ อะไรแกใส่อย่างนี้วะมันยี่ห้ออะไรวะ
สเตวิท
เซวิส
เซอร์วิส
ของเขามันไอ้นั่นไอ้อะไรนะ
ไทยแลนด์
ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ของเขาอะนาฬิกานั่นน่ะ
ไทยแลนด์ แลนด์
เซวิส มันหน้าไม่ลายเลยเนาะ ไม่หน้ามันแจ๋วเลยว่ะโอ้โหจ้าบเลยว่ะ นี่จ้าบเลย ถ่ายไว้ดู นี่นะพ่อนะเนี่ยของพ่อนะเนี่ย พ่อก็ไม่ดู ไม่ดูคอยอ่ะคอ พระอะไรมั่งอ่ะ คอในคอออกมาดูสิ คอเนี่ย มาโชว์หน่อยที่คอน่ะ
เซอร์วิส
โชว์หน่อยที่คอ
ที่เด็ดเลย เซอร์วิส
วันนี้วันที่8ธันวาคมพ.ศ.
ต้องล้างไว้
2568 นะ ใส่บ้างที่อยู่บ้านเนี่ยใส่แม่งอยู่บ้านเนี่ยเขาอ่ะ
ว่าจะใส่เล่นอยู่บ้านชวนยายแดงใส่เนี่ย
เออ ไม่จะ
ของยายแดงเขาก็อยู่ตรงไหนเขาก็ไม่รู้เขา
ไม่ต้องไปใส่ข้างนอกเดี๋ยวมันจะหม่ำมั่มเอาอ่ะ ใส่แล้วก็ใส่เล่นของเรานี่แหละพ่อ เราใส่เล่นของเรานี่แหละพ่อความสุขเนาะ2
ใส่แล้วนะ
บาทได้เนี่ย มีบาทเดียวเองเนี่ยยังใหญ่กว่า2 บาท
หลวงพ่อจินราชด้วย
<laughs>
หลวงพ่อจินราชอยู่ไหนวะ
โอ้ยแม่แดงไปแล้ว
ที่องค์นั้นองค์นึง
ให้แม่แดงไปแล้วไหมเหรอ
500แล้วก็ไป
องค์น้อยๆองค์น้อยๆให้แกไม่ใช่เหรอ
ทำทองอีก1,000 กว่า องค์น้อยให้แกไปแล้ว
เก็บไปแล้วตัว มีแค่นี้นะ
มีแค่นี้
อันนี้สลึงนึง
ทีนี้50
50 ตังค์เนาะ มันไม่คาแล้วบอกมันไม่คาแล้ว โอ้ แล้วก็ใส่เล่นอยู่บ้านนะเดิน ถ้าใครมาแล้วก็ถอด
เรื่องอะไรจะไปใส่
ไม่ได้มันมัม
เดี๋ยวนี้ไม่ได้ มันบอกว่าอะไรอ่ะ
60,000 กว่า
60,000เนี่ย
60,000 กว่าแล้ว
ไม่
เขาก็ใส่เล่นอยู่บ้านบางทีเขาไปงานก็ไม่ใส่หรอก
เราก็เลยบอกมาพ่อแดงเก็บไว้ดีนะเก็บใครเก็บมันนะ
ไปงานก็ไม่ใส่ ไม่ได้เก็บจนลืมอ่ะ
ลองบอกมันทำแดงไหน
แม่มันนี่ที่แม่
มานี่ที่มาคุยปวดกันหน่อยที่
แม่ มาอวดกันหน่อยดิฮะ เอามาอวดกันหน่อยที่มีอะไรของมาอวดกันมั่งเร็ว
อันนี้ก็ ที่ใส่ไปก็ต้องทำแบบนี้
ต้องไปทำใหม่ทำใหม่
ถ้าจะทำอยู่แต่ยังไม่ได้ทำ
เอามาอวดหน่อยเร็ว มีของดีมาอวดกันหน่อยเร็ว
แต่สายมันได้ตกฝั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันเป็นทองนะมันเป็นอะไรมันกัดทองนะเนี่ย อะไรเนี่ยเขาจำเนี่ย
อะไรอวด
ไอ้
เอาทองมาอวดกันมั่งนี่ยังนะ
ท้อง มันท้องไอ้พระมันไม่ได้เรื่อง
ไม่ใช่พ่อเจอนั่นมันกัดทองพ่อ
นี่เราไม่ได้คล้องไม่เป็นไร
มันว่าคล้องได้ไงเจ้าไซเนี่ยดำแล้วเนี่ย
ไม่ได้คล้องไม่เป็นไร
เนี่ย
ถ้าคล้องบ่อยๆเป็น
เอายังอวดอ่ะ
เอามาอวดกันเนี่ยเขาอวดแล้วเนี่ย
อวดทางเขาก็ อันนี้สตังค์
เนี่ยบอกให้ไปทำนาฬิกาได้แล้วเนี่ย
เขาบอก นี้เรามาใส่แม่งทุกว่าเก็บแม่งซื่อๆมันไม่ได้ผลประโยชน์อะไร
ใส่เล่นอยู่บ้าน เวลาเขาก็ใส่เล่นอยู่บ้านเขาก็เวลาเขาก็เก็บกลางคืนเขาก็เก็บ
ใส่เล่นอยู่บ้านแล้วก็
ความสุข
พออุ่นใจสักหน่อย ลงมาอวดให้เขาดูที่เนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
เนี่ยพ่อ ไหนโอ้ดีจังเลยว่านาฬิกาเนี่ยโอ้ย เอามาโซ่เด้มาอวดกันเด้
นี่เนี่ยตัว
เอาโอ้ยหนูเอามาโชว์กันหน่อยสิมานั่งเล่น
อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะ
ความสุขความสุขเรา
เกิดหาไม่เจอเลยยุ่งเลยนะ
ความสุขความสุขมาความสุขเขาแม่ ไปเล่นอยู่บ้านเขานี่แหละเขาอ่ะ
เนี่ย 800นะเนี่ย